สวัสดีครับก็ผมฟีฟ่าเกมแคสเตอร์วันนี้ผมจะมา cast เกม Five Night at Freddy 1 หรือว่า Five Night at Freddy ภาค 1 นั่นเองนะครับ สร้างโดยคุณสกอตคาวตันนั่นเอง อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนี่คือคืนที่ 1 ณตอนเที่ยงคืน ก็ตามเกมอ่ะเนาะ มีคนโทรมาให้รับแล้วก็กดวางแค่นั้นไม่ต้องฟังแล้วเล่นเป็น อุ้ย เฮ้ย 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 เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ทุกคนน่าจะเห็นทันแหละ เฮ้ย ทุกคนเราเจอฉากลับ เย้ เริ่มเกมมาก็ตก เจอฉากลับเลย ตบมือ เกมตัวนี้ก็ง่ายๆนะฮะ ปิดประตูไว้ เอาชีวิตรอดให้ถึง6 โมงเช้า ง่ายๆนะครับ เอ๊ะ ตกใจหมดเลย เกมนี้นะฮะ เป็นเกมแนว horror แล้วก็เป็นเกมแนว horror แหละครับ เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย ไอ้พวกนี้ชอบทำผมตกใจ พวกนี้ก็นั่งรอไปนะฮะ เกมนี้จะเป็นเกมที่มี jump scare นะ ใครเป็นโรคหัวใจให้ปิดคลิปเลยนะฮะ ห้ามดูเด็ดขาด นั่งรอไป กดจมูกเฟรดดี้เล่น ชอบเสียง เปิด จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ถ้าปิดไว้2ประตูแล้วเนี่ย เฮ้ย ลมพัด เฮ้ย อ๋อ ทำเสียวจริงๆเลย เฟรดดี้นี่ก็ทำหลอนอ้าปากทำไมฮะ ปิดปากไป เฮ้ย น่ากลัว และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ใครขวัญอ่อนก็ปิดคลิปไปนะฮะ มันไม่เหมาะสำหรับคนที่ใจไม่กล้า ใจไม่กล้าก็ อย่าดูแล้วกัน ฝากกดไลค์ด้วยก่อนไป เฮ้ย อะไร เนี่ย ตัวนี้น่ากลัว ตัวที่นั่งอยู่ Endoskeleton น่ะ ไม่ชอบเสียงนะ โอ้ ที่สองแล้ว ไอ้พวกนี้มันยังไม่ขยับกันเลย เปิดประตู เย่ เฮ้ย เสียงเพลงมา ปิดก่อน อยู่ไหนนะ ไม่มีนะ เสียงทีวีดังดัง อ่ะ เสียงอะไรเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย เสียงเพลงใครอะ รู้สึกเริ่มหลอนๆแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้าตกใจ นี่ทำตกใจหลายรอบเลยนะเฟรดดี้เนี่ย ช่วงนี้ก็กดจมูกเล่นไป ผมว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้อะ แต่ว่าผมงงมากเลย เปิดมาก็ได้เจอฉากลับแล้ว <laughs> สกอตคาร์ตันเอาคิดอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ เขาตั้งสุ่มว่ามัน อุ๊ย อุ๊ย เริ่มเดินกันแล้ว เดินกันแล้ว เฮ้ย เดินแล้ว อยู่ไหน ชิกะ อู้ ชิกะเดินก่อนได้ด้วย อุ๊ย กดผิด เปิดไฟทั้งคู่ไม่ได้ใช่ไหม อุ๊ย พลังงานจะหมด โอ้ย ก็ตอนนี้ก็น่าจะหมดแหละ ตอนนี้น่าจะหมดแล้ว ผมไม่พูดอะไรนะ ผมนั่งนิ่งๆเฉยๆกัน เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรตกใจหมด เฮ้ย
บ้านไม้ของจุฬาเหมือนกันแต่มันมีบ้านให้เช่า มีบ้านให้เช่า
โอ้แมน ยังไงก็ไม่ชนะแล้วทุกคน ตอนเนี้ยข้ามไปได้เลยนะ ใครที่ขวัญอ่อนอะข้ามไปได้เลยนะตอนเนี้ย มันจะเป็นฉาก jump scare jump scare น่ากลัวมาก jump scare นะ มันจะมาละ
เลยซอยขึ้นไปเป็นตลาดหมดเลยไปถึงริมถนน
เออ
บ้านไม้มันไล่
โดนแล้วครับ นี่ฮะ ผมบอกแล้วใช่ไหมใครขวัญอ่อนเนี่ยดู <laughs>
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีร้านอยู่
เร็วๆ มันหลอน เด็ก เด็กเด็กเด็กเล็กดูไม่ได้ เฮ้ย เปลี่ยน โอเค เอาใหม่ เปิดมาจะเจอฉากลับอีกไหม ถ้าเจอก็ดีนะ <laughs> มีไหม เหมือนจะไม่มี กด P แมว ช่วงนี้ก็นั่งรอไป เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ปิดเสียงก่อนนะฮะ เพราะเสียงอื่นมันเข้า เกมนี้มันจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอ ติดใจเสียงเนี่ย กดจมูกเฟรดดี้ต่อ จุ๊ยพอละ ทุกคนน่าจะบอกว่าพี่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายตอนหลังแล้วกัน เดี๋ยวเมื่อกี้ตรงป้ายนี้มันเหมือนไม่ใช่อันเนี้ย ตอนนี้ปกติตอนป้ายนี้มันจะเป็นแบบ เฮ้ย เจอ Easter egg ใหม่แล้วทุกคน เฮ้ย ทำไมเกมนี้มันเจอ Easter egg ง่ายจัง ปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบป้ายใหญ่ๆใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นป้ายเล็กๆ เนี่ยครับทุกคนตอนชิกะอยู่ห้องเนี้ยมันจะมีเสียง ชิกะเดิน ทำของหล่น แล้วก็เสียงก็จะเงียบไป เดี๋ยวคืนนี้ฟ็อกซี่ไม่ขยับไม่ใช่เหรอทำไมฟ็อกซี่มันเปิดม่านได้ เออช่างมันไม่เป็นไร ต้องรอลุ้นดูรอบนี้ว่าจะโดน jump scare ไหม โอ้ผ่านเรียบร้อยแล้วนั่งเงียบมาตั้งนานโห ผ่านเรียบร้อยแล้วทุกคนผมมีเทคนิคจะบอกนะทุกคนเอาต่อคืนสองเลยเหรอขอพูดก่อนสิ ก็คือเวลาตอนเฟรดดี้เดินมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด เวลาคืนสองอ่ะ เดี๋ยวเงียบเงียบดิไม่เป็นไร <coughs> เวลาตอนที่ไฟดับแล้วอ่ะ เราพยายามอย่าไปแตะหน้าจอหรือว่าอย่าเลื่อนเมาส์อย่าคลิก อะไรอย่างนั้นอ่ะ หุบปากไปเลย ก็แค่นั้นแหละครับวิธีของผม สำหรับวันนี้ ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่มานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า